สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแยก นะคะแยก เขาเรียกว่าแยก แยกอเงิน นี่ค่ะ นี่นะคะแยก แยกต้นอเงิน อเงินหรือว่า ต้นทูนค่ะ นี่วิธีเฉือนนะคะ เฉือน นี่ค่ะ เฉือนไปปลูก นี่นะคะ เฉือนไปปลูก อันนี้คือเอาลงกระถางแล้ว ต้นอเงินนี่นะคะ ออดิบออดิบออดิบหรือว่าต้นทูน นี่นะคะ ร้อนคือต้นทูน นะคะปลูก ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ นี่นะคะไม้ประดับของอเงิน จะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วจะขยายทั้งหมดเนี่ย ได้ประมาณยี่สิบต้น ยี่สิบต้นนะคะ มันจะไปลงกระถางใหญ่แล้วก็ นี่นะคะ นี่คือต้นใหญ่ของเขา นี่คือลำต้นใหญ่ของเขา ต้นออดิบหรือต้น หรือต้นทูนนั่นเอง ต้นทูนนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ต้นทูนหรือต้นออดิบกินกับน้ำพริกก็ได้ แกงส้มก็ได้หรือว่าเป็นไม้ประดับ นะคะแยกออกมาก็จะเป็นกระถางแบบนี้ นี่นะคะแยกออกมา คือเราเฉือน เราก็จะผ่า ผ่าตรงนี้ออกมาเป็นเหมือนกับเราแยกเอ่อว่าน สี่ทิศอะค่ะ ก็จะผ่าออกมา ให้มีรากแบบนี้ ให้มีรากแบบนี้นะคะแล้วก็เอาลงดิน นะลงในกระถางหรือจะไปลงลงดินเลยก็ได้เขาชอบน้ำ นี่นะคะ วิธีการทำเดี๋ยวจะลงอธิบายในคลิปนะคะแล้วก็มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ยังไงแล้วก็เป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลกำลัง บางคนก็เรียกว่าบอนกระดาษด้วยค่ะ ลงกระถางนะคะ นี่นะคะ ลอง ลองศึกษาดูดีๆ มีมูลค่า แพงมาก นะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นิดหน่อยนะคะนี่คือต้นใหญ่ของเขา ต้นใหญ่ของเขาก็คือเหมือนกับ ทั่วๆไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ของช่องกาญจนาพีชาแนลนะคะคำอธิบายจะอยู่ใต้คลิป แยกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เนี่ย แยกออกมา ป่าก็จะ ป่านี่ค่ะเห็นไหมคะ ป่าต้นไม้ ก็จะปลูกแบบนี้ค่ะ มีทุกไม้เลยนะคะ นี่คือแยกต้นออกมาผ่าออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ นี่นะคะ โอเคค่ะ วิธีการจะผ่าอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ผ่าออกมา โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เห็นไหมคะสวนดอกไม้งามมาก ต้นออดิบหรือต้นทูนที่แยกออกมาใส่กระถาง ที่จะไปลงกระถางใหญ่คือตัดมาจากป่า ป่าต้นใหญ่แล้วนะคะโอเคนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ